สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับป้ากับหลานเนาะค่ะ มื้อนี้มาเที่ยวมาเฮ็ดงานอยู่ทางร้อยเอ็ดเนาะค่ะ อยู่ทางพี่ค่ะ ไอ้บึงพลาญชัยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาครบทุกคนเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นน้องเคสน้องตุ้ย น้องตอม แล้วก็มือปราบบ่ผู้หนึ่งมือปราบ
<laughs>
มือปราบ <laughs> เนาะค่ะมื้อนี้เฮาก็รอเนาะค่ะมาน้องมาถ่ายทำ MV เหรอ
แม่น
ตั้งใจสู้ๆทำให้ได้ มั่นใจบ่ล่ะ ต้องเฮ็ดให้ได้เนาะค่ะบ่ได้ก็ต้องได้บ่ได้ก็ต้องเฮ็ดให้ได้คือเก่าค่ะมื้อนี้เฮาก็เนาะค่ะ มารออาจารย์ ไอ้นายห้างเพิ่นอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นกำลังเดินทางออกมาน่ะค่ะพากันนั่งรอจั่งซี้เดี๋ยวป้ารุณก็จะพาย่างเลาะย่างชมเบิ่งเนาะค่ะ ภายในบึงในสวนเนาะค่ะ แต่ว่าเช้าวันอาทิตย์จั่งซี้ค่ะ คนก็ออกมาออกกำลังกายหลายเนาะค่ะ เดี๋ยวป้ารุณจะพาย่างเลาะย่างชมเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้คือเฮาขึ้นมาไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเพิ่นเนาะค่ะ อยู่ทางด้านในก็จะเป็นน้องตุ้ยน้องตอมเนาะค่ะ เพราะว่าน้องเคสไหว้แล้วออกมาแล้วเนาะค่ะไหว้แล้วเนาะค่ะน้องเคสไหว้พระแล้วเร็วๆ <laughs> ค่ะไปเฮาลงไปเอาทางลงไปมื้อนี้เนาะค่ะ ไอ้ขี่รถจวดจาดฟาดบึ้มค่ะ โซเฟอร์ ประจำตำแหน่ง <laughs> เป็นทั้งโซเฟอร์ เป็นทั้งบอดี้การ์ดเนาะค่ะ เดี๋ยวป้ารุณจะพาย่างเลาะเบิ่งค่ะพี่ค่ะเขาก็เคยจะผ่านเนาะค่ะบ่เคยแวะเข้ามาจักเทื่อนี่อันนี้เป็นเทื่อแรกเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าน้องมีการมีงานหลายๆเนาะค่ะเขาก็อาจจะได้มาเที่ยวมาหยังอีกเนาะค่ะ นี่ค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะยามมื้อเช้าจั่งซี้ค่ะ เมื่อคืนนี้พอดีฝนตกมาเนาะ ฝนตกมาก็อากาศก็จะหนาวๆจักหน่อยค่ะ หนาวๆลมแรงเนาะค่ะ ลมแรงมากแล้วก็เพิ่นก็ออกมาออกกำลังกายหลายพร้อมค่ะมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมบรรยากาศเนาะค่ะ บรรยากาศไอ้รอบๆบึงเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้เปิดน้ำพุน้ำหยังจั่งซี้นะค่ะบ่ทันได้เปิดน้ำอันนี้ ค่ะ น้ำเพิ่นก็ใสใสค่ะน้ำใสแล้วก็ปลาก็หลายแรงค่ะ พระลานชัยร้อยเอ็ดเนาะค่ะ เฮาย่างกลับไปทางพู้นบ่อ้าย
อ้อมไปหนีก็อ้อมไปหนีไปหนี
หรือว่าเราย่างไปนี่ซะก่อนบ่ อ๋อดอกอันนี้อ้ายแล้วกำลังออกดอก เพิ่นกำลังแทงหน่อแทงอันนี้ขึ้นมาเดะนี่ เป็นพืชคล้ายๆพวกผักแป้นแม่นบ่นี่
แม่น ใบขวกใบหลาม
อืมค่ะอ้ายอย่าไปย่างใกล้เดะอันนี้เพิ่นมันแข็ง ฟาด
เดี๋ยวก็แค่เป็นซุมื้อแต่กี้มันเป็นอัน
เจ็บ
ต้นไม้อันนั้น
โอ้จะบึงกว้างแรงค่ะ
จังหวัดร้อย
แต่ว่าตอนเช้าตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้อันนี้เนาะค่ะ เพิ่นบ่ทันได้เปิดน้ำพุแล้วก็บ่ทันได้มาขายอาหารปลาน่ะค่ะ บ่ทันได้มีอาหารปลามา เพราะว่าไอ้ ปลาเพิ่นน่ะค่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆแหม
เจ้าก็
โอ๊ยค่ะเบิ่งแหน่ น้ำแบบ อากาศดีแรงค่ะ อากาศดีมากๆเลยเนาะค่ะ อ้าวเพิ่นคือเฮ็ดดีแท้อ้ายนี่ ฮะ มีหม้องนั่งเล่นหม้องอันนี้พร้อมจ้า <laughs> พู้นอ้ายท่าทางพู้นก็มีพู้น
5 6 7 8 9 ศาลาเก่านี่
อ้าวก็นั่นดิเพิ่นเขียนไว้อยู่ อุ๊ยเหยียบหยังล่ะบัด
ว่า
อ๋อเบิ่งนี่ล่ะค่ะน้ำก็เปี่ยมๆเลย ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเนาะค่ะผ่านมาในตัวเมืองร้อยเอ็ดเนาะค่ะ มีโอกาสก็ได้มาเที่ยวมาชมจั่งซี้ค่ะสวยงามอีหลีค่ะ บรรยากาศดีแรงเนาะค่ะ โอ้ฟิตเนสก็มีเด้ออ้ายพู้นในอันนั้นฟิตเนสน่ะ
อ๋อแล้วนี่
เออโอ้คือดีแท้ล่ะ พู้นค่ะบึงนั่นบ่แม่นแคบๆเด้อค่ะทางฝั่งทางพู้นก็มีค่ะ
เป็นเกาะเป็นอ้อมไปนะ
เออ สวยงามคักอีหลีค่ะ เอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งให้ชมนำกันเนาะค่ะ
มากลางคืนก็เจ้าสิเปิดไฟอยู่มันมีไฟอยู่
เออแล้วกลางคืนก็น่าจะเปิดไฟ อ๋อ
อาหารปลายังไม่มาขาย
ไสอ๋อ หม้องอาหารปลาเพิ่นก็เฮ็ดเป็นจุดไว้อยู่ค่ะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ทันได้มาขายเนาะค่ะ อ๋อ 101เพิ่นเฮ็ดพุ่มดอกไม้เป็นอันนี้เลยค่ะ เอ้า นกตัวนี้บินบ่ขึ้นแล้วเด้อ้าย
โลก
แม่นบ่
เมื่อกี้ฝนขึ้นน้ำสวย ทำต้น
จับให้แหน่ นะ
ดอกอยู่ ตอนเขาละพี่ ไปปรับ5,000
แต่ว่าสายจักหน่อยนี่ค่ะเพิ่นจะเปิดน้ำพุขึ้นจะงามงามเลยค่ะ
แดดออกแล้ว ตาเสื้อ
หนาว
ที่ตาเสื้อมาเสื้อ
นี่เนาะค่ะมื้อนี้เนาะกับภาพบรรยากาศสวยๆงามๆค่ะ ที่ป้ารุณเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะ มาให้เบิ่งให้ชมนำกันค่ะพี่น้อง ภาพสวน บึงพระลานชัยเนาะค่ะ แล้วก็หอโหวดเฮาเนาะค่ะ ภาพบรรยากาศโอเคเลยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ป้ารุณก็เลาะเบิ่งบ่ทันได้ทั่วดอกค่ะบ่ทันทั่วเพราะว่าไอ้บึงน้ำเพิ่นน่ะกว้างแรงค่ะ เดี๋ยวจั่งใดเนาะค่ะ คลิปนี้ป้ารุณจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์ กด Subscribe เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ป้ารุณนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ